สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ผนึกกำลัง SME สร้างอาชีพ จัดงานมอบรางวัล SME สร้างอาชีพ Award เพื่อขวัญและกำลังใจให้นักธุรกิจ โดยจัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประกอบการที่มีการพัฒนาและดำเนินการธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจ อีกทั้งต้องการสร้างสรรค์ความตื่นตัวในกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจ SME ให้มีแรงกระตุ้นเพื่อพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะโดยงานนี้จัดไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี พร้อมมอบรางวัลให้นักธุรกิจที่ผ่านเกณฑ์เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ โดยภายในงานยังมีดารานักแสดงคนในวงการบันเทิงตบเท้าเข้าร่วมรับรางวัลอย่างคับคั่งเลยล่ะค่ะ
สำหรับงาน SME สร้างอาชีพ Award ครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ SME สร้างอาชีพนะคะ ผนึกกำลังร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ ส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบการ SME นะคะ พร้อมกับจัดงานเนี่ยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้นักธุรกิจ SME ที่ฝ่าฟันวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะคะ ทำให้ หลายๆ SME นะคะ ก็ ขยายธุรกิจพุ่งทะยานแล้วก็สู่ความสำเร็จ ในการที่ขยายธุรกิจแล้วก็ พัฒนาธุรกิจค่ะ ก็งานนี้นะคะจัดขึ้นมาก็เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจเนาะแล้วก็เชิดชูเกียรติ SME นะคะ ก็หวังว่างานนี้จะ ไปเป็นกำลังใจให้กับนักธุรกิจหลายๆคนนะคะ ที่กำลังแบบว่าท้อแท้หรือว่ากำลัง อยากจะเริ่มผันตัวเข้ามาเป็น SME นะคะ ก็อยากให้ดูงานนี้นะคะ เพื่อที่จะไปเป็นแรงกำลังใจแล้วก็ผลักดันให้ตัวเองนะคะ ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับเกณฑ์การคัดเลือกนักธุรกิจนะคะ ที่เข้าร่วมรับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นธุรกิจที่ดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการขยายตัวนะคะ รวมไปถึงการทำการตลาดอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ค่ะ <laughs> อย่างพี่หนูแหม่มก็เป็นผู้ผลิตรายการที่ส่งเสริมอาชีพนะคะ ซึ่งก็อยากมอบรางวัลนี้เพื่อ เหมือนตอบแทนนะคะ รายการของพี่หนูแหม่มจากใจ SME ทั่วประเทศเลยค่ะ อ่าหลังโควิดนะคะก็บอกอ่าก็หลังจากทุธุรกิจเนี่ยก็บอบช้ำนะคะบางธุรกิจก็อาจจะแบบเหมือนกับเจ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่า
<laughs> แรง
ปิดตัวไป
นะคะ อ่าปิดตัวไปอ่าเปลี่ยนคำพูด
ปิดตัว อา
อ่าหลังจากธุรกิจที่อาจจะแบบซบเซาปิดตัวไปพอโควิดเริ่มแบบอ่าเริ่มซาแล้วก็มีการเปิดประเทศเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยกลับเข้ามาอ่า
ปิดตัว
เริ่มดำเนินธุรกิจได้อีกครั้งหนึ่งค่ะโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจความงามนะคะที่บอกว่าตอนช่วงโควิดเนี่ยคือให้หยุดกิจการเลยนะคะค่ะ
หยุดเลยอะ ค่ะ ก็เป็นธุรกิจความงามนะคะ ทั้งหมดเลย รวม รวมทุกอย่างที่เป็น beauty เลยนะคะ ก็ปีนี้นะคะดีใจมาก แล้วก็รู้สึกว่า อ่า แรงขับเคลื่อนของ อ่า ธุรกิจเล็ก ๆ นะคะ จากเป็นส่วนหนึ่งของประเทศนะคะ ได้มีแรงขับเคลื่อนขึ้นไปนะคะ ทั่วโลกนะคะ ตอนนี้เราขยาย เอ่อ กิจการ ขยายตลาดไปถึงเวียดนาม แล้วก็ยุโรปด้วยนะคะ ฝาก อ่า เสริมความงามไว้ด้วยนะคะ
ก็จริงจริงๆถือถือว่าเป็นเกียรติเนาะถือว่าเป็น
ตัวแทนนะ <laughs>
ถือถือว่าเป็นเกียรติสำหรับพวกเราในในวงการบันเทิงมากๆ จริง ๆ คนอาจจะมองว่า เอ๊ะคนคนในวงการบันเทิงทำอะไรบ้างนอกจากบันเทิงอะไรเงี้ยแต่จริง ๆ แล้วพวกเราเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆอะค่ะ ที่สามารถที่จะเป็นแบบสนับสนุนเบื้องหลัง หรือว่าเวลาคนที่มาหรืออย่างพี่ๆเองกำลังเริ่มที่จะแบบสร้างตัว แน่นอนค่ะธุรกิจ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากลูกค้า หรือจากคนดูเลยอ่ะพวกเราก็ไปต่อไม่ได้ เราอาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งหยุดหยุดไปเลยก็ได้ ถอยไปเลยก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังมีกำลังใจแล้วถือว่าการมอบรางวัลให้กับพวกเราอะค่ะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เราจะเอากำลังใจอันเนี้ย
ค่ะ
ไปส่งต่อให้กับทีมงานที่เขาก็ต้องดูแลครอบครัวอีกไม่รู้กี่ครอบครัวใช่
ขอบคุณพี่หมูแหม่มนะคะพูดได้แทน <laughs> พูดได้แทนเอส เอ็ม อี สร้างชีวิตขอบคุณตื่นเต้น
อย่างอย่างอย่างธุรกิจความงามเองอะค่ะหนูแบบหนูแบบมั่นใจว่าพวกเราจะกลับมาแต่ว่าพวกเราเป็นธุรกิจ
ค่ะ
แรกที่ผลกระทบพอๆกับการท่องเที่ยว นั่นก็คือเอ่อปิดปิดอันแรกเปิดอันสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราลูกน้องหรือคนที่เป็นลูกน้องฟันเฟืองเล็ก
ปิดอันดับแรก ค่ะ
ๆ ที่อยู่ใต้พวกเราอะค่ะ ก็ต้องการการสนับสนุนหนูแบบคิดว่าบางทีรางวัลเนี้ยมันไม่ได้เป็นตัวเงิน แต่มันเป็นกำลังใจที่เราจะกลับมาเพื่อที่จะแบบสู้แล้วก็สร้างเป็นตัวเงินได้
ค่ะ ค่ะ
ที่เชิญผมมา เป็นประธานนี้ผมรู้สึกว่าต้องรีบตอบรับเพราะรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็รู้สึกยินดีอย่างมากๆเลยนะครับที่จะมาร่วมแสดงความยินดีกับ SME ร้อยกว่ารายนะครับที่ได้ รางวัลในวันนี้นะครับเราก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากแล้วที่สำคัญนะครับเป็นกำลังใจให้กับ SME ที่จะสู้ต่อเพราะว่า SME เนี่ยก็ถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับเราไม่มี SME ไม่ได้ครับและ SME ที่เข้มแข็งก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยเข้มแข็งนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ SME ทุกท่านนะครับที่ได้รางวัลนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ SME ที่ได้รางวัลปีนี้ถือว่าเป็น SME สุดแกร่งนะครับเพราะว่าฝ่าฟัน วิกฤตเศรษฐกิจโควิดมาได้นะครับ แล้วก็ยังมายืนหยัดถึงตรงนี้ ถือว่าสุดแกร่งจริงๆครับ ยินดีด้วยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ